สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Jin su ke Channel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมาพาเพื่อนๆ มาปลดล็อก Ogudomon X กันนะครับผม มาฮะ ขั้นแรกเราก็กด yes ไปเลย แต่จะมีเงื่อนไขนะครับ เราก็จะต้องเลี้ยงดิจิมอนตัวไหนก็ได้นะฮะ ให้เป็นขั้น Super Ultimate นะครับผม แล้วก็ให้ครบ สิบ วัน ทีนี้เราก็ต้องทำ Care Mistake ก่อนที่น้องจะตายไปนะฮะ เราก็จะได้ไข่ใบน้อยมาครับผมก็จะได้คุรามอนมานะครับผม ซึ่งไข่ชนิดนี้เป็นไข่พิเศษนะฮะ ที่ทาง Digimonx3 เนี่ยทำออกมาก็คือจะโตไวกว่าดิจิมอนที่เราเลี้ยงเนี่ยปกติเลย โตไวมาก อีกไม่เกิน ห้า นาทีนะครับผมก็จะเปลี่ยนร่างแล้วครับผมผ่านไปแค่ ห้า นาทีนะฮะ ก็จะได้ซูเมมอนมานะครับ รวดเร็วมาก แล้วร่างต่อไปเนี่ยก็จะใช้เวลาแค่หลังจากเนี้ยแค่ สามสิบ นาทีเองครับผม นี่เลยครับผม คิรามอน X นะครับ เรามาดูฉากโจมตี ฉาก cutscene ของเขากันฮะแล้วก็หลังจากเป็นคิรามอน X นะครับผมก็จะใช้เวลาอีกแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะฮะ เพื่อเปลี่ยนร่างครับผม ไวมาก หนึ่ง วันเปลี่ยนร่างถึง หนึ่ง หนึ่ง ก็คือจากคุรามอนเปลี่ยนเป็นซูเมมอนใช่ไหมฮะ จากซูเมมอนเปลี่ยนเป็นคิรามอน X นะฮะ แล้วก็ไม่ถึงอึดใจเดียวเท่านั้นอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาแล้วฮะ เดียโบโลมอน X ครับอ่านถูกหรือเปล่า เดียโบรมอน X ดีกว่าฮะ ใช่ครับ โอเคฮะ หลังจากเป็นเดียโบรมอน X เนี่ย เราก็ต้องไปทำ quest ก็คือไปสู้กับทั้ง เจ็ด บาปใน Area สี่สิบสี่ ครับ ต้องไปเคลียร์ในชั้นนี้นะฮะ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ หลังจากได้ดู cutscene สวยๆ ที่ Diaboromon X เนี่ย ได้ชนะเหล่าเจ็ดบาปทุกคนแล้วก็ดูดพลังของทุกคนมาฮะ จนทำให้กลายร่างเป็น Ogudomon X นั่นเองครับผม เรื่องพลังไม่ต้องพูดถึงฮะ power ถึง สองร้อยยี่สิบ เลยฮะ แต่นอนดึกมาก นอนประมาณเที่ยงคืน เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะเอา Ogudomon X เนี่ย มาต่อสู้กับ Omegamon X นะครับ ว่าใครจะเป็นคนที่แข็งแกร่งกว่ากัน โอเคครับ ก็มาดูกันฮะว่า Ogudomon X ในฉาก cutscene โจมตีถ้าไม่ตายเป็นยังไงกันบ้างขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนถูกใจ ฝากกดถูกใจ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Jin su ke Channel ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ Omegamon X ต่อสู้กับ Ogudomon X ครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ